ไม่ว่าข้อมูลจะมาจากที่ไหนไม่ว่าจะเป็นหมอศิริราชพูดหรือคุณจตุรนต์จะขยี้ซ้ำ
ครับ อืม
หรือจะทางสาธารณสุขก็จะอมเอาไว้หรืออย่างไรก็ตามให้เราสังเกตอยู่ล้อมรอบตัวเราตอนนี้คนล้อมรอบตัวเราเนี่ย โควิดกันเรียกว่า
ก็ติดกันมีคือเชื่อว่า 10-20 คนเนี่ยต้องติดประมาณมี5มี6คนขึ้นอ่ะ
บ้านฉันโฮมไออ่ะคือบ้านฉันโฮมไอคือไอกันทั้งโฮมอ่ะบ้านฉันไอกันทั้งโฮมแล้วฉันคนเดียว
ครับ ฮะ
ฉันคนเดียวฉันแข็งแรงมากฉันวิ่ง
เออ ครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยให้ดูตัวเลขค่ะขอดูตัวเลขบนจอ
อืม
จากที่คุณอุดรให้ดูตัวเลข
ครับ
705เห็นไหม
อ๋อวันก่อนนั้น600กว่านะครับ
นี่ไง
ขยับแล้ว
นี่ไงขยับแล้ว
ครับ อันนี้คือตัวแปรเลยล่ะนะฮะ
เนี่ยแล้วศูนย์สบคชอบทำอย่างเงี้ยเธอดูตัวเลขนะตัวเลขสีเขียวข้างบนคืออะไรอ่ะมองไม่ชัด
ตัวเลขสีเขียวคือหายกลับบ้าน
หายกลับบ้าน
สีเขียวคือหายกลับบ้านคือถ้าบวกใหม่ก็คือสีแดง
บวก เดี๋ยวนะบวก2282คืออะไร
ก็วันนี้หายป่วยกลับบ้าน 2,200 จากฝั่งขวาที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล
สะสมมาตลอด 2.3 ล้านหายป่วยกลับบ้านไป
ครับอ่าฮะ แล้วก็
2,200 และข้างล่างบวก
วันนี้
1,900 คือ
ติดใหม่
ติดใหม่
ครับ
นี่ไงบวก 1,900 และข้างขวา
ข้างขวานี้ตั้งแต่มีโควิดมาก็สะสมเขาคือ
สะสมติดมา2 ล้าน
ครับ
3ใช่ไหมอ่ะแล้วสีฟ้า
นับรวม
24,000 คือ
กำลังอยู่โรงพยาบาล
กำลังอยู่โรงพยาบาล 24,000 705คือ
ครับ ครับ 705คือฉุกเฉิน
นี่ไง
เครื่องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และคราวที่แล้ว705คือ60กว่าใช่ไหมเพิ่มมา100คน
ครับ ครับ
18คือผู้เสียชีวิตนี่ไงจาก 677จาก677มาเป็น 705ที่คุณอุดรบอกว่าให้ดูตัวเลขตัวนี้พี่ปอง
677 ครับ ครับ
พอตัวเลขตัวนี้มันก็จะกลายไปเป็นสีดำไงถ้าหากว่าฉุกเฉินมากอะนะฮะใช่ไหมก็คือนอนคว่ำ
ครับ ใช่ครับ
ถูกป่ะ
คือใส่เครื่องช่วยหายใจมันจะมีแบบถ้าลงปอดมากลงลึกเนี่ยจะนอนคว่ำ
นอนคว่ำ
ครับแต่ถ้ายังทั่วไปนี่ก็ยังหายใจก็จะนอนหงายได้อยู่
ค่ะ แต่ประเด็นที่เรากำลังจะบอกก็คือว่าสบคต้องเปลี่ยนแปลงการนำเสนอใหม่อ่ะ
ครับ
คืออันนี้นำเสนอแบบว่าเหมือนแบบมิดมิดเม้มเม้มอ่ะ
ครับ
คือดูผ่านๆเนี่ยอะไรวะงงๆคือเธอต้องเอาบวก1995น่ะขึ้นมาก่อนเลยเพื่อเป็นการ concern ให้ผู้คนเห็นเป็นการสั่นระฆัง
ครับ
เป็นการสั่นระฆังให้คนเห็นว่าเฮ้ยอย่าได้นิ่งนอนใจนะมันขึ้นมา1995แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ว่าเอาอะไรไม่รู้มาขึ้นก่อนไง
ครับ
คือเอาข้าราชการไทยจะเป็นอย่างนี้ฉันขอตำหนิเลยนะเมื่อเช้าฉันนั่งดูนะฉันโกรธมาก
ฮะ
คือเอาอันนั้นขึ้นมาก่อนนะเป็นเรื่องที่ดีเอาลงมาเป็นบรรทัดที่สอง
ครับ
บรรทัดที่หนึ่งบอกประชาชนก่อนเลยว่าคุณติดเยอะแล้วนะ มันเยอะแล้วนะ เอาตัวเลขที่เยอะแล้วนะขึ้นมาก่อนแต่ข้าราชการบ้านเราไง
ครับ
ถ้าเอาตัวเลขเยอะขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกูจะซวยนี่คือข้าราชการไทยไงที่เรายังไม่ยอมเปลี่ยนวิธีคิดไง เราต้องกล้าที่จะบอกกับท่านนายกท่านนายกเป็นสบค ท่านนายกผมขออนุญาตเอาอันนี้เลยเพื่อที่จะเป็นการส่งสัญญาณกับพี่น้องประชาชนว่าเฮ้ยตัวเลขคนติดมันเยอะแล้วนะเพราะอะไรเพราะ1กรกฎาคมเราเปิดผับบาร์ถึงตี 2 เพราะ2
ครับ
1กรกฎาคมโรคประจำถิ่น3เราเปิดหน้ากาก และคนปัจจุบันน่ะคนธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าฉันจะใกล้
ก็ใช้ชีวิตเออ
เราใกล้ๆกันแล้วคุยใกล้ๆกันเลยสิอะไรนะใช่ไหมอย่างเงี้ยคือต้องเอาตัวเลขที่คนที่สำคัญที่สุดขึ้นมาก่อน
เออ ครับ ครับ
แล้วตัวเลขรองๆให้ตามมาถูกไหมคะอันนี้แหละค่ะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทีนี้ถ้าดูกราฟนะกราฟมันค่อยๆขึ้น
ครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะกราฟค่อยๆขึ้น กราฟค่อยๆขึ้นแต่ว่านายกรัฐมนตรียังยืนยันว่าสถานการณ์โควิดในไทยเนี่ยยังคุมได้ขอให้ประชาชนอย่ากังวลแล้วก็ ขึ้นยกกาดขึ้น
ครับ
นี่ยกกาดขึ้นจะเหมือนจะยกมือแพ้แล้วนะเรายกกาดขึ้นนะยกยกยกจนถึงจะแบบแพ้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมเราไม่แพ้หรอกคุณอนุทินยืนยันว่า กระทรวงเนี่ยรับมือกับระลอกใหม่ได้ไปฟังคุณอนุทินค่ะ
เชื้อไม่แรงครับ แล้วก็เราเปิดประเทศแล้วมันก็มีโอกาสที่จะ มีการเพิ่มของจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ว่า เรื่องของ อาการหนักแล้วก็ จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้อยู่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนแล้ว
ครับก็คือยืนยันว่ายังควบคุมได้อยู่
ก็ไม่มีอะไรนะ ต้องควบคุมได้สิครับต้องควบคุมได้
ครับ B4 B5 ที่ระบาดในกรุงเทพเราจะต้องรับมือยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เราก็เตรียมในเรื่องของเวชภัณฑ์ เรื่องของสถานพยาบาล ให้พร้อมแต่อย่างที่เรียนนี่ครับว่าถ้าได้รับวัคซีน3 เข็มขึ้นไปเนี่ย อาการก็จะไม่รุนแรง
ครับ
แล้วก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วง
ท่านรองแจงดราม่านิดนึงมันมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ท่านรอง10 วัน
ถามหมอถามที่ดีกรมควบคุมโรค
ค่ะ 6 เข็มนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อธิบดีบอกว่ากัก10 วัน แล้วก็มาแล้วแต่ถ้าเห็นคุณศักดิ์สยามเนี่ยแกยังต้องใส่เครื่องนวดเครื่องช่วยคออยู่เลยอ่ะ
ครับ
ฉันแนะนำให้คุณศักดิ์สยามไปโรงพยาบาลกรุงเทพนะเขามีเทคโนโลยีใหม่ในการที่เจาะจะได้หมอนรองกระดูกเคลื่อนอ่ะแต่ฉันก็ยุ่งเรื่องเขาไปมากเกินไปนะ แต่เขาเป็นชายในฝันฉันไง
อ๋อเหรอ
ธรรมะธรรมโม
เออใช่นั่งสมาธิตอนเย็นครับ
ทำงานกลับบ้านนั่งสมาธินอนทำงานกลับบ้านนั่งสมาธินอนเธอไม่อยากได้ผู้ชายแบบนี้เป็นสามีแล้วเธออยากได้แบบไหนอะฮะ
แล้วก็ไปบุรีรัมย์กลับมา
<laughs> นี่ผู้ชายในฝันนะ
สงสัยถ้าเวลามีแฟนต้องแบบสวดชินบัญชรได้ไหมต้องลองสวดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะส่งขันหมาก
<laughs> เดี๋ยว
สวดให้ฉันดูก่อนใช่ไหม โควิดระบาดรอบใหม่เนี่ยนะคะ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเตรียมความพร้อมหมดทุกอย่างแล้วทั้งบุคลากรทั้งเตียงทั้งยาทั้งวัคซีนแล้วก็ได้เตรียมว่าจะชงให้ศบคลดวันก็คือว่า
ครับ
5+5
คือถ้าป่วยปุ๊บ5วันแรกเนี่ยก็รักษาตัวนะฮะระหว่างนั้นเองคือรักษาแค่5วันเสร็จก็สังเกตอาการอีก5วันแต่ว่าสังเกตอาการนี้ออกไปข้างนอกได้
ค่ะ 5วันสุดท้าย5วันหลังออกไปข้างนอกได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับแต่ว่าให้สังเกตอาการดูว่าขึ้นไม่ขึ้นอะไร
ก็คือทั้งหมด10 วัน
10วัน
10วันนะคะกระทรวงสาธารณสุขร่อนหนังสือด่วนที่สุดถึงสถานพยาบาลค่ะคือ1ให้บอกบุคลากรทางการแพทย์ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อมีมากขึ้นต่อเนื่องให้เตรียมความพร้อมและระมัดระวังตัวเองให้หมอระมัดระวังตัวเองหมอพยาบาลเตรียมยาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์อุปกรณ์กับอุปกรณ์การป้องกันให้พร้อมเตรียมเตียงให้พร้อมเตียงสำรองให้พร้อมซักซ้อมการส่งผู้ป่วยให้พร้อมฉีดเข็มกระตุ้นให้บุคลากรและประชาชนด้วยความสมัครใจประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้เรื่องการแพร่กระจายแล้วก็ไปบูรณาการกับหน่วยงานอื่นแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลให้ชัดเจนคุณชัชชาติผู้ว่าชัชชาติก็เตรียมทบทวนเรื่องถอดหน้ากากก็จะไม่ให้ถอดแล้วใช่ไหม
ครับ
ตกลงกทม
คือแกก็บอกว่าคือมีหนังสือฉบับนี้ของกระทรวงสาธารณสุขออกมาเนี่ยเราก็ต้องประเมินแหละเพราะว่าที่เราเคยประกาศไปก่อนหน้านั้นเนี่ยพอมันเจอสถานการณ์วิกฤตมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเราก็ต้องมาทบทวนมาตรการเพราะมาตรการมันก็ต้องดีกับพี่น้องประชาชน นะฮะแกก็บอกว่าขณะนี้ก็ไปตรวจสอบตัวเลขอยู่ก็ต้องรอดูมาตรการจากกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งเบื้องต้นรายงานว่าโรงพยาบาลเนี่ยมียอดติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแหละก็สั่งให้นางสาวทวิดากมลเวชนะครับรองผู้ว่าไปดูเรื่องนี้หน่อยไปดูว่า เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรและจะกระทบกับการถอดหน้ากากที่เคยประกาศไปก่อนหน้านั้นไหมอันนี้สื่อถามนะว่า
ค่ะ
อยู่ดีๆไปเข้มขึ้นมาเอ้าวันก่อนนี่สั่งให้ถอดหน้ากาก
ค่ะ
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรท่านผู้ว่าก็บอกว่าก็ทบทวนดูแหละดูทั้งหมดดูตามข้อเท็จจริงขั้นตอนในการปรับตัวเป็นอย่างไรพิจารณาความรุนแรงระบาดมากน้อยอันนี้เราก็ไปดูเพราะมันมีปัจจัยของมันแตกต่างกันฉะนั้นแล้วมาตรการคือตามข้อเท็จจริง
ประเด็นสำคัญก็คือว่านักข่าวไปถามว่า1เดือนมาแล้วเนี่ยกระแสชัชชาติ fever เนี่ยสะท้อนอะไรบ้างผู้ว่าชัชชาติบอกว่าไม่มีอะไรก็อยากฟังความเห็นต่างใครที่ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรยินดีรับฟังอยากฟังคำติมากๆด้วยซ้ำจะได้ปรับปรุงตัวเองขอบคุณทุกกำลังใจอยากให้เปลี่ยน fever เป็นความร่วมมือและช่วยว่าเราจะทำเมืองให้ดีขึ้นที่ผ่านมาก็เห็นความร่วมมือหลากหลายไปสิ่งที่ดีขอโทษนะคะผู้ว่าชัชชาติลองใครแตะคุณสิฮะทัวร์ลงทันทีทั้งทริปเลยทั้งทัวร์ทั้งทริปเลย
ถามปิยบุตรได้
<laughs> ไปดูปิยบุตรไปดู
ไอ้คนลงนี่บางทีวันก่อนนู้นอาจารย์อยู่ดีๆพอชัชชาติเข้ามานี่ซัดอาจารย์ไม่ยั้งเลยนะ
ใช่ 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 อาจารย์ชัชชาติไปดูอาจารย์ปิยบุตรก่อนป่ะไปดูอาการแกหน่อยเอามือไปอิงที่หน้าผากแกก็ยังดีหรือไปดูอาการของคุณชัยวุฒิหน่อย
โอ้โห
ชัยวุฒินี่เละเลยเละอีลุงตุงนางยิ่งกว่าสายไฟฟ้าในกทม
นี่ไม่รู้คุณสุชาติเละหรือเปล่าเพราะพี่ปอนี่เปิดคลิปทำ
เละ แต่ไม่กลัว
ตัว
จะไม่กลัวแล้วไวรัลคุณสุชาตินี่เยอะมากเพราะมี2อันนะ
อ่าฮะ
มี2อันอันนี้คุณชัชชาติคือถ้าคุณชัชชาติอยากฟังเสียงติ คุณชัชชาติต้องเปิดดู Top News หรือไม่ก็แวะมาถ้าไม่แวะมาก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่า
มีที่ปลูกต้นไม้ให้อยู่นะเตรียมไว้ เดี๋ยวเราได้ปลูกต้นไม้
เขาไม่มาหรอกเขาไม่มาหรอก
ไม่มา
ไม่มาเราไม่ว่า แต่ว่าฟังเสียงติบ้าง ถ้าคนเขาติคุณแล้วคุณยอมรับเสียงติก็ต้องไปปรามทัวร์ของตัวเองบ้าง นั่นแหละทั้งทัวร์ทั้งทริปจะทริปไหนก็ทัวร์นั้นน่ะ
ครับ
เอาล่ะทีนี้คุณจตุรนต์
ครับจตุรนต์ฉายแสงนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ Facebook เลยบอกว่าเนี่ยสถานการณ์เรื่องของตัวเลขเนี่ยนะครับก็ปิดหรือเปล่าข้อมูลนี่ตรงหรือไม่อย่างไรเพราะก่อนหน้านั้นคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชก็บอกว่าตัวเลขอาจจะสูงไปแตะถึงวันละ 50,000 แต่เราเนี่ยมาอยู่กับตัวเลขเนี่ย 1,900 2,000 เท่านั้นมันต่างกันตั้ง 25 เท่ากรมควบคุมโรคบอกควบคุมได้อยู่รัฐบาลควรจะบอกความจริงกับประชาชนเพื่ออะไรทุกฝ่ายจะได้ปฏิบัติตัวถูกอย่าลืมว่าฉีดวัคซีน608ก็ยังช้าผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนี้มีการติดเชื้อมีโอกาสป่วยหนักและเสียชีวิตได้สถิติก็เป็นอย่างนั้นยาต้านไวรัสก็มีบางยี่ห้อประสิทธิภาพสูงแพ็กโลวิดอย่างเงี้ยบางประเทศเขาแจกฟรีแต่เราไม่เอาเข้าหาซื้อก็ยากราคาเป็นหมื่นโมโนพิลาเวียก็หายากอะไรต่างๆนานามันยุ่งยากไปหมดฉะนั้นถ้าไม่เปิดเผยความจริงไม่เร่งฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงไม่ทำให้คนไทยก็ถึงยาต้านไวรัสที่ดีมีคุณภาพรวดเร็ววันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเจอการติดเชื้อมากๆคุณหมอเป็นห่วงจำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะสูงและเสียชีวิตจะตามมานะครับ
คุณจตุรนต์คงไม่เห็นว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกลางบางซื่อจากที่โล่งโจ้งเนี่ยแน่นขนาดเลยเราไปรายงานสดด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แน่นขนาดเลยโรบินสันชั้น3ของฉันน่ะเขากำลังดุฉันอยู่ว่าฉันน่ะปากสว่าง
ทำให้คนมาเยอะ
จากที่
<laughs> ตอนแรกหมอบอกว่าก็กำลังรับมือดีๆพอมีเวลาทานข้าว <laughs> พี่ปอออกซ้ำ2วันเนี่ย
ไปเต็มเลย